ต้นไม้โดนลม
เฮาก็สององค์ผัวเมีย ก็ปากั๋นมาป่า ตะกี้เฮาก็หันเขาแสดง หมู่แม่หมู่ อี่ก่อปู๊น มันบ่ได้มา ปะอบรมผู้บังเพลงนี่มันไปตังใหม่เหรอมึง สู้เฮาบ่ได้
เยอะ
สู สู เสียผีมากะโดน
ต้นไม้
ว่าอย่างใด ไม่ได้จะแป๋งบ้านหื้อข้าสักที
โอ้ เฮาป้อบ่มีหยังกิ๋นเนี่ย เดี๋ยวก็เอาบ่มั่งมาสู่กั๋นกิ๋น
ข้าก่าย ข้าก่าย ข้าใค่อยากกิ๋นจิ๊นกิ๋นเนื้อพ่อง
โอ้ พอกิ๋นก็อังดูมัน อ่ะ กิ๋นก็สองแกง
โอ้ สมพรเนาะ
กิ๋นมาเถียงเมินแล้วนี่นะ กิ๋นมาจะปอก่ายแล้ว ตึงจะกิ๋น จะกิ๋นจิ๊นกิ๋นป๋า กิ๋นกระต่าย กิ๋นหยังตังหมดเนี่ย
เดี๋ยวก่อน
ร้านสำคัญ แป๋งบ้านหื้อข้าจิม แป๋งบ้านหื้อข้าจิม
สูบ่กิ๋นหามานี่
บ่กิ๋น บ่กิ๋น
ฮะ
กิ๋น กิ๋น กิ๋นนะ กิ๋น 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 ซักกิ๋นอยู่แถวเนี่ย
เดี๋ยวหา อย่าร้องเพลงหื้อฟังอ่ะ หา อย่าร้องเพลง หน่อไม้
หน่อไม้ ดี ดี
อ่ะ หน่อไม้ หน่อไม้คงดี มีพี่เป็นแฟน
ม่วน ม่วน แหมเพลง แหมเพลง
แหมเพลง
แหมเพลง
อีกแน่
อะ ตาวิวา
ตาวีวอ
ตาวีวอ ตาวีวอ อ๋อ ลอง ลอง
ตาวีวอละพอพัง ละหาแสว่าชัง พี่จูมาจาตลอดทั้งคืน
ร้องเพลงกะก่ายแล้ว
อ่ะ กิ๋นก็กิ๋นแล้ว จะกิ๋นตั๋วได้ดีพอละ
มากิ๋นจ้ะ แป๋งบ้านไปก่อน
แหม แหมอีกเพลง
แหม อย่างใด
แหมเพลง แหมเพลง
แหม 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 แหม
เพลง เพลง ตี้อะ วันนี้อย่าไปประกวดตวยไปเจ๊กะ
เดี๋ยว เดี๋ยว
จะลง จะลง จะไปประกวด
ต้นไม้
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เอาลืมไป
ลมพัด ลมพัด
เดี๋ยวเขาจะแป๋ง
ลมเพลง ลมพัด
เดี๋ยว
อะหยังนะ อะหยัง อะหยังนะ ลมพัดนะ อะหยังนะ ลมพัด เยอะ
ต้นไม้ใบแห้งหมดแล้ว ต้นไม้ผลัดใบ ต้นไม้ผลัดใบ
มีแหม มีแหม กำเลย
เออ ปากกองเฮา โอ้ ตายแล้วล่ะ ตายแล้ว เออ เดี๋ยวเอาไปแป๋งบ้าน เออ ไม่หาต้น ปากกองเฮา ว่าต้นไม้นี่ต๋าย แมงนั่นมันก็ต๋ายเหรอ
แมงลืมตายกับแมงลืมบทกับว่ารอนานเกินไป
<laughs>
อ่ะ ลมพัด ลมพัด ลมแรง ลมเม ลมพัด ลมสะบัด
อันนี้หาอย่าไปแป๋งเลี้ยงหอ
ต้นไม้ตี้ต๋ายแล้ว เหลือแต่ต้นปู๊น
ต้นนี้มันต๋ายยากแต่ว่า
ต้นปู๊นบ่ต๋ายง่ายๆ แต่ ต้นหนังเหนียว แต่ขึ้นไปเติมน้ำมาแล้ว
ฮะ ติดปี๋มาก่อ ต๋ายบ่ โอ้ สัตว์ต๋ายหมด เฮาบ่มีหยังกิ๋นละ เฮาก็ต๋าย ต๋ายละ
ว้าว
โอ้ยเนาะ สัตว์ก็ต๋าย ต้นไม้ก็ต๋าย
บีบออละ
เออ เยียะจะได้เหอี อ๋อ เปรียบตอไม้ที่ตายแล้ว ไร้วี่แววจะฟื้นคืนได้ เอากิ่งที่ไหนมาต่อ เอาหน่อมาทาบมันใหม่ ไม่มีแตกใบอีกแล้ว